ตำบลหมู่บ้าน ทำให้กลุ่มเยาวชน นะครับ หลงผิดคิดผิดอยากลองนะครับอยากเสพอยากปลูก พ่อแม่ไม่เข้าใจลูกลูกเข้าใจแม่เพราะงั้นวันนี้เป็นวันดีนะครับเราได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นศูนย์นำร่องแห่งหนึ่งของจังหวัดตรังนะครับโดยได้รับ งบประมาณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทบอีกส่วนหนึ่ง เราเห็นกลุ่มบุคคลเยาวชนโดยเฉพาะกลุ่มในวัยเรียนกลุ่มเฝ้าระวังนะครับอายุช่วง สิบห้าถึงยี่สิบห้า เราทำการอบรมแบบบูรณาการนะครับซึ่งได้เกียรติจาก สถาบันนะครับ สาธารณสุขนะครับแล้วก็ สาธารณสุขจังหวัดนะครับโรงพยาบาลห้วยยอดสถานีภูธรตำรวจห้วยยอด ผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้นะครับวันนี้ได้เวลาพอสมควรขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัด
ต่อพี่กำนันครับ และทุกภาคส่วนครับ มีทั้งสำนักพุทธศาสนาสำนักสำนักงานการวัฒนธรรมจังหวัดครับ ฝ่ายตำรวจครับวันนี้เรามาทำงานบูรณาการกันอย่างสมบูรณ์ ก่อนอื่นผมขอกราบที่ทางศูนย์ต่อสู้เอาชนะยาเสพติดจังหวัดตรัง ได้ตั้งใจครับ ที่จะทำกิจกรรมแบบนี้ขึ้นให้ความสำคัญอย่างยิ่ง จากการบำบัดฟื้นฟูในวิทยาลัยลูกผู้ชายที่กองร้อยบสจเหลืออีกสามรุ่น รุ่น ที่กรมการปกครองให้สตางค์มาเพิ่มกับที่ปปส อบรมและฟื้นฟูในวิทยาลัยลูกผู้ชายระยะเวลาสั้น และเราก็คิดว่าชนเป็นชุมชนที่สีขาว ท่านก็เอื้ออาทรสถานที่ พวกเรา เพื่อให้เป็นที่พักที่พิงสำหรับเยาวชนที่จะ ฟื้นคืนสู่ฝ่าย จังหวัดนั้น ก็ต่อเติมให้เข้มแข็งขึ้น แต่ไม่ถึงดวงดาว ถ้าครอบครัวแตกแยกก็เกิดการ ไม่เกิดการยึดเหนี่ยว ถ้าผลผลิตที่ออกมาก็จะอ่อนแอ ถ้าโรงเรียนไม่จริงจังปล่อยปละละเลยไม่มีระบบติดตาม เด็กก็ ขาดการยึดเหนี่ยว ใช้เวลาว่างไม่เป็นประโยชน์ ก็ไปติดกับ กับดักของอบายมุขทั้งปวง อ้อมแขนของพวกเราและในความดูแลของพระเดชพระคุณเจ้า สิบวันที่อยู่ในที่นี้จะเป็นประโยชน์
ครับท่านนะครับเพื่อที่จะสมทบในการดำเนินงานของศูนย์สงเคราะห์แห่งนี้นะครับ ครับ ครับเงินจำนวนทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็น
เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ที่จะพร้อมรับสิ่งที่ดีอันเป็นมงคลเข้าในการทำความดีมอบให้กับผืนแผ่นดินแล้วขอให้ศิษย์ทุกคนคุกเข่าและหันอธิษฐานจิต ถึงสิ่งใดๆที่เคยกระทำไม่ถูกไม่ควรทำให้พ่อแม่เสียใจแม่โปรดอโหสิกรรมให้กับลูกด้วยขอให้ศิษย์ทุกคนนะคะกราบลงบนตักของคุณพ่อคุณแม่ และสวมกอดท่าน ขอให้ ที่มีต่อลูกอย่างไรนะคะขอให้ท่านได้พูดณที่นี้และวัน และขาว